แนวคิดเชิงนามธรรม Abstract Thinking หรือ Abstraction เป็นองค์ประกอบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณ Computational Thinking ใช้กระบวนการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญออกจากรายละเอียดปลีกย่อยในปัญหาหรืองานที่กำลังพิจารณาเพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นและเพียงพอในการแก้ปัญหา นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่ารูปธรรมและนามธรรมกันมาบ้างแล้วสิ่งที่สำคัญคือนักเรียนต้องสามารถแยกรูปธรรมกับนามธรรมให้ได้ก่อนรูปธรรมคือสิ่งที่สามารถจับต้องได้เช่นกุญแจบ้านหรือรถนามธรรมคือสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้เช่นความคิดหรือความรู้สึกให้นักเรียนสังเกตสี่รูปภาพบนหน้าจอนี้ว่ามีรูปภาพอะไรบ้าง รูปที่หนึ่งกระเป๋าสตางค์รูปที่สองกล่อง รูปที่สามหนังสือรูปที่สี่กระจก นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสี่รูปภาพนี้เป็นสิ่งของที่สามารถจับต้องได้ สิ่งนี้เรียกว่ารูปธรรม และถ้าหากนักเรียนสังเกตเพิ่มเติมอีก นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งของพวกนี้มีลักษณะเหมือนหรือคล้ายกัน อย่างรูปของกระเป๋าสตางค์มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยม กล่องหนังสือและกระจกก็มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเช่นกัน ดังนั้นสิ่งของทั้งหมดนี้ที่มีลักษณะเหมือนกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมสิ่งนี้เรียกว่านามธรรม เมื่อนักเรียนรู้จักรูปธรรมและนามธรรมแล้วเรามาดูเพิ่มเติมกัน คำว่าสมายในภาษาอังกฤษรูปแบบต่างๆ ซึ่งครูจะยกตัวอย่างคำว่าสมายมาหกลักษณะ นักเรียนจะเห็นว่าคำว่าสมายทั้งหกลักษณะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคำว่าสมายในลักษณะที่หนึ่งนักเรียนจะเห็นว่าตัวอักษรเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดใช้สีสีเดียว ในลักษณะที่สองคำว่าสมายใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน แต่เมื่อสังเกตให้ลึกลงไปนักเรียนจะเห็นว่าจะมีลักษณะความหนาของตัวอักษรไม่เท่ากัน นักเรียนเห็นไหมคะว่าคำว่าสมายจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปแล้วคำว่าสมายหรือการเขียนคำในลักษณะนี้จะเป็นแนวคิดเชิงนามธรรมได้ยังไงกันล่ะ ขั้นแรกให้เราพิจารณาข้อมูลโดยไม่ต้องสนใจประเภทของตัวอักษรว่าตัวอักษรจะเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ให้นักเรียนสังเกตว่าคำว่าสมายในทุกตารางจะมีองค์ประกอบเชิงนามธรรมแบบเดียวกัน ซึ่งประกอบด้วยตัว S M I L และ E หรือเป็นภาษาอังกฤษเพียงคำเดียวเท่านั้นต่อไปเราจะมาคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหากันเพื่อให้นักเรียนสามารถแยกแยะข้อมูลที่จำเป็นและไม่จำเป็นต่อการแก้ปัญหาได้ โจทย์กำหนดว่าในชั่วโมงเรียนวิชาศิลปะครูสอนนักเรียนเรื่องการวาดรูปด้วยสีน้ำฟ้าใสจึงนำอุปกรณ์ที่เตรียมมาทั้งหมดออกมาจากกระเป๋าอยากทราบว่าอุปกรณ์ที่ฟ้าใสต้องใช้ในชั่วโมงเรียนมีอะไรบ้างขั้นแรกให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลทั้งหมดว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลทั้งหมดก็คือของที่อยู่ในกระเป๋าของฟ้าใสทั้งหมดนั่นเอง ขั้นที่สองให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลที่จำเป็นก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่นำไปสู่การหาคำตอบนักเรียนต้องรู้ว่าอุปกรณ์ใดบ้างที่จำเป็นต่อการวาดรูปด้วยสีน้ำข้อมูลนี้จะต้องเป็นข้อมูลที่โจทย์ให้มาเท่านั้นและข้อมูลที่จำเป็นต่อการวาดรูปด้วยสีน้ำของฟ้าใสก็คือมีดินสอกระดานสี กระดาษไม้บรรทัดและยางลบสิ่งของเหล่านี้ก็คือข้อมูลที่จำเป็นที่เราต้องใช้ในการแก้ปัญหา ขั้นที่สามให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลที่ไม่จำเป็นในการแก้ปัญหาก็คือข้อมูลที่อยู่ในโจทย์แต่ไม่เกี่ยวข้องกับคำตอบเป็นข้อมูลและที่เราไม่ได้ใช้วาดรูปนั่นเองอุปกรณ์ที่ถูกวงอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่ไม่จำเป็นต่อการหาคำตอบแล้วคำตอบก็คืออุปกรณ์ที่ฟ้าใสต้องใช้ในการเรียนวิชาศิลปะมีไม้บรรทัดกระดานสียางลบสมุดและดินสอนั่นเองต่อไปเรามาดูการถ่ายทอดรายละเอียดของปัญหากันการถ่ายทอดรายละเอียดของปัญหาสามารถทำได้โดยการอธิบายเป็นข้อความอาจจะใช้เป็นแผนภาพประกอบแต่ถ้าหากผู้แก้ปัญหาเป็นคอมพิวเตอร์การถ่ายทอดวิธีการแก้ปัญหาก็จะอยู่ในรูปแบบของภาษาโปรแกรมเรามาดูตัวอย่างของการถ่ายทอดรายละเอียดของปัญหากันการเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางสมมุติว่าในเมืองมีรถโดยสารประจำทางทั้งหมดสามสาย สายที่หนึ่งราคาเก้าบาทตลอดสาย สายที่สองราคาสิบสองบาทตลอดสาย และสายที่สามราคาสิบห้าบาทตลอดสาย เมื่อนักเรียนทราบข้อมูลเหล่านี้แล้วให้นักเรียนสังเกตว่าแต่มีสถานีใดที่มีจุดที่เชื่อมกันบ้างคำถามมีอยู่ว่าหากนักเรียนอยู่สถานีอเดนมีชาวต่างชาติสอบถามทางไปสถานีจอแดนนักเรียนจะบอกเส้นทางอย่างไรจากนั้นให้นักเรียนพิจารณาว่าข้อมูลใดบ้างที่จำเป็นในการแก้ปัญหาก่อนที่นักเรียนจะเริ่มพิจารณาข้อมูลที่จำเป็นนักเรียนต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าโจทย์เขาต้องการอยากจะทราบอะไร เช่นตัวเลือกที่หนึ่งสายรถโดยสารประจำทางและสถานีทั้งหมดที่แต่ละสายวิ่งผ่านข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่จำเป็นเพราะเราจำเป็นต้องทราบว่าสายรถประจำทางมีสายอะไรบ้างแล้วเราจะไปถึงสถานีนั้นได้อย่างไรบ้างตัวเลือกที่สองระยะทางระหว่างสถานีข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็นเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ต้องการทราบว่าเราจะต้องใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่หรือระยะทางในการเดินทางเท่าไหร่ตัวเลือกที่สามตำแหน่งที่ตั้งของสถานีข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็นเพราะเราทราบอยู่แล้วว่าที่ที่เราจะไปคือที่ไหนบ้างตัวเลือกที่สี่ค่าโดยสารแต่ละสายข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็นเพราะในโจทย์เขาไม่ได้อยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้เดินทางในแต่ละสายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นข้อมูลที่จำเป็นในการแก้ปัญหาก็คือข้อมูลที่หนึ่งสายรถโดยสารประจำทางและสถานีทั้งหมดที่แต่ละสายวิ่งผ่านนั่นเองจากนั้นให้นักเรียนมาสังเกตสถานีว่ารถโดยสารแต่ละสายผ่านสถานีอะไรบ้างจากโจทย์ต้นทางอเดลจะอยู่ที่สายที่หนึ่งและสถานีปลายทางจอแดนจะอยู่ที่สายที่สามและให้หาจุดเชื่อมต่อของแต่ละสถานีว่าสถานีที่เราจะไปวิ่งวิ่งผ่านสถานีอะไรบ้างเราจะเห็นว่าสถานีมุกดาหารในสายที่หนึ่งจะเชื่อมโยงกับสถานีมุกดาหารในสายที่สองและเมื่อนักเรียนสังเกตเพิ่มเติมก็จะเห็นว่าสถานีกรุงเทพในสายที่หนึ่งจะเชื่อมกับสถานีกรุงเทพในสายที่สาม วิธีการหาคำตอบก็คือให้เราหาสายรถโดยสารที่ผ่านทั้งต้นทางคืออเดลและปลายทางคือจอร์แดน แต่จากที่เราเห็นที่กระดานเมื่อสักครู่นี้ไม่มีสายใดเลยที่มีต้นทางเป็นอเดลและปลายทางเป็นจอร์แดน ดังนั้นหากไม่มีให้หารถสองสายที่สายหนึ่งผ่านต้นทางอีกสายหนึ่งผ่านปลายทางและสองสถานีนี้ต้องมีสถานีร่วมกันอยู่อย่างน้อยหนึ่งสถานี เนื้อหาของเรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เรียนให้สนุกนะคะ